ก็คือนาฬิกาเรือนนี้เป็นนาฬิกาที่ผมประดิษฐ์เองนะฮะ ซึ่งตัวนี้เป็นลูกตุ้มที่มี ที่สามารถเดินได้นะฮะ ซึ่งมันก็จะ แกว่งนะฮะ ก็คือเรือนนี้ใช้ระบบไขลานนะฮะ หรือว่า Free Energy นะฮะ เป็นระบบที่ไม่ใช้ไฟฟ้านะฮะ ซึ่งก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเคนะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็ เป็นนาฬิกาไขลานที่ผมประดิษฐ์ขึ้นมา ซึ่ง มันก็ ใช้ระบบไขลานจริงนะฮะ ก็คือ 100% ก็คือเป็นนาฬิกาที่ไม่ใช้ไฟฟ้า 100% ซึ่ง ผมก็ สามารถที่จะใส่หน้าให้มันได้ นี่นะฮะ ซึ่งตัวนี้ผมก็ได้ใส่หน้าให้มันแล้วนะฮะ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะฮะ จะเห็นได้ว่าเข็มน่าจะคล้ายๆกับเข็มวินาทีของนาฬิกานะฮะ ก็เป็นอะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งตัวนี้ลานของมันก็เป็นตุ้มถ่วงนะฮะ เป็นตุ้มถ่วงที่ถ่วงน้ำหนัก แล้วก็มีเชือก แล้วเชือกก็จะไปขับแกนที่ต่อกับห่วง แล้วก็ให้มันลงมา แล้วก็มีตัว escapement ก็เป็นตัวที่ทำให้นาฬิกาเดินเป็นจังหวะ แล้วก็เดินช้าลงนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีตัวนี้มันก็จะ ลานก็จะ แบบ เลยมาฮะ มันก็จะถ้าไม่มีตัวนี้มันก็จะไม่มีตัวหยุดลาน มันก็จะแบบวิ่งลงมาเลย มันก็จะลานก็จะ ปล่อยลงมา คือทำให้มันเดินเป็นจังหวะนะฮะ ซึ่งนาฬิกาเรือนนี้ก็เป็น นาฬิกาที่คล้ายๆกับนาฬิกาตุ้มถ่วงแบบนี้นะฮะ โอเคนะฮะ มาแล้วนะครับ สวัสดีครับ